เริ่ม
เดี๋ยวยังไม่ได้จุด
พี่นา
พี่นา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่นา
ก็พวกเรา
Happy birthday นะ
ได้ ค่ะ ขอให้พี่นามีความสุขมาก
เหมือนกันจ้า
ๆ และ
และนี่
ก็ คือเค้กที่เราได้ทำกันเอง
ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday ค่ะ
Birthday ค่ะ
อ่าปอบเทียนเลยจ้า
ไปเลย
นี่เดี๋ยวเรากินเค้กกันนะอื้อหืออร่อยมาก เย้